ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำโจทย์เกี่ยวกับสูตรของวีต้านะคะ ค่ะ ข้อนี้ก็ข้อ problem เก้า นะคะ ให้หาจำนวนเป็นบวกจำนวนที่น้อยที่สุดที่มีค่าเป็นบวกของ x บวก y โดยที่ x บวก y เนี่ยเท่ากับ x คูณ y ค่ะ ค่ะ เราก็จะเริ่มทำเลยนะคะ ก็ x บวก y เนี่ยเท่ากับ x คูณ y ขอตั้งให้เป็นสมการที่หนึ่งนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ จากสูตรของวีต้าเนี่ยเราก็จะสามารถเขียนสมการกำลังสองที่มี x แล้วก็ y เนี่ยเป็นคำตอบของสมการ ตอบของสมการดังนี้นะคะ ได้ดังนี้ ได้ดังนี้เนาะ อ่ะเราก็จะได้ว่าพจน์แรกก็คือจะเป็น t กำลังสองลบ อ่ะลบนะคะ จากสูตรของวีต้าก็คือพจน์ที่สองสัมประสิทธิ์หน้าพจน์ที่สองก็จะเป็น x บวก y คูณด้วย t อ่ะแล้วก็บวกสัมประสิทธิ์พูดผิดค่ะ อ่าพจน์ที่สามก็จะเป็น x คูณ y อ่ะจากสูตรของวีต้าเท่ากับศูนย์ค่ะ แล้วเนื่องจากข้อนี้นะคะ เขาต้องการให้เขาต้องการหาจำนวนที่เป็นบวก ซึ่งพอจำนวนที่เป็นบวกเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ จะได้ว่าจากสูตรพหุนามนะคะ ก็จะได้เป็น b กำลังสองลบสี่ ac เนี่ยต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์นะคะ ก็เราก็จะแทนค่าไปเลยก็คือจะเป็นลบ x บวก y อ่ะทั้งหมดยกกำลังสองก็จะลบสี่ ac อ่ะ a ไม่ a เป็นหนึ่งไม่เขียนนะคะ ac มากกว่าเท่ากับศูนย์ก็จะเป็น x บวก y ทั้งหมดยกกำลังสองลบอ่ะจากสมการที่หนึ่งนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่า x y เราสามารถแทนในรูปของ x บวก y ได้มากกว่าเท่ากับศูนย์ค่ะ ทีนี้เราก็จะดึงตัวร่วมนะคะ ดึง x บวก y ออกมา แล้วก็ x เราก็จะเหลือ x บวก y ลบสี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะหาร x บวก y ทั้งสองข้างของสมการก็จะได้เป็น x บวก y ลบสี่มากกว่าเท่ากับศูนย์ซึ่งเราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะว่า x บวก y เนี่ยมากกว่าเท่ากับสี่แสดงว่าค่าบวกที่น้อยที่สุดของ x บวก y ก็คือเลขอะไรคะ ก็คือเลขสี่เราก็จะสรุปได้ว่าค่าบวกที่น้อยที่สุด ที่น้อยที่สุดของ X บวก y คือ สี่ ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะคะ ก็วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ